สวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้มาส่องดูเห็ดโกราบาเซียนี่นะคะ โอ้โห ออกแล้วค่ะ ออกแล้วจ้า แต่ก็ยังไม่โตนะคะ ยังเล็กๆอยู่เนาะ โอ้ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ทุกคนจ๋า อ่า ยังไม่ได้โตเท่าไหร่นี่อีกหนึ่งดอกจ้า โอ้ยเนาะ อีกหนึ่งดอกพี่น้อง <laughs> เห็ดสมองวัว เออ Pinja ลองมาดูอีกสักรอบจ้ะ เอ๊ะไม่ได้มาดูนานแล้วเนาะ เออ นึกว่าจะโตขึ้นที่ไหนกันหน่อยคือเก่าจ้ะ นี่กำลังเกิดเห็นไหมเนี่ย ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนี่กำลังเกิด <laughs> น้อยๆเอ้ยนี่อีกนี่อีกนี่ เห็นไหม กำลังเกิดอันนี้เอาได้อยู่จ้ะ นี่เห็นไหมเดินดูดีๆเด้อนี่เห็ด เห็ดเชิงอันดูยากจักหน่อยได้ยินเสียงนกไหม มีใครแลเห็นเห็ดไหม ดูยากนะจ๊ะ จริงๆแล้วปีที่แล้วนะคะความทรงจำเตือนว่าปีที่แล้วนี่เห็ดโตกว่านี้นะคะ เป็นเพราะสภาพของอากาศแน่ๆเลย Pinja ว่า เออ ถ้าเป็นปีที่แล้วนี่เห็ดโตกว่านี้นะคะ ปีนี้ ยังไงหนาวหรือเปล่า แดดไม่ค่อยมีไหมเพราะความทรงจำปีที่แล้วเนี่ย วันนี้คือ Pinja หาเห็ดได้ดอกใหญ่มากเลยนะ เออแล้วก็ปลูกดอกไม้แล้วได้แล้วด้วยเนาะ เออปีนี้นี่ ปีนี้นี่ แม่เห็ด ดู มันหน่อยจ้ะ อืม นี่ตั้งหลายวันแล้วเนาะหลายวันแล้วเนาะ เออสองอาทิตย์แล้วนะเนี่ย สองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์เนาะ ตรงนี้ที่เราจองกันไว้เนาะ ดูสิก็ยังไม่โตเลยทุกคน เออเห็ดอันนี้โตช้าจังเลยอะ ปีนี้ค่ะเป็นเพราะปีนี้แต่เป็นถ้าเป็นปีที่แล้วนี่ โอ้ยดอกใหญ่แล้วค่ะ หนึ่งดอกนั่น ยังไม่โตเลยทุกคน อืมยังเท่านี้อยู่เลย เออนี่ นี่อีกดอกหนึ่งดอก นี่แล้ว โอ้ยเห็นไหม หนึ่งดอก <laughs> อยู่ปันว่านั่นเนาะ อยู่ใต้ดินเลย นี่อีกหนึ่งดอก ดอกน้อยๆบ่ทันใหญ่เลย เอาหักซะงั้น หัก อันนี้ขามันไม่เป็นไรหรอกไว้นี่แหละ เออ แดดออกแล้วอืมถุงมือกับย้ายใหญ่จ้ะไซส์เล็กมันไม่มี ทุกคนจ๋าเดินตัวเตะตัวเตะอยู่นี่แหละจ้ะ <laughs> ตัวเตะตัวเตะอยู่ในป่านะจ๊ะเนาะอืม โอ้ยเฮ็ดก็ได้เนาะ ให้เบิ่งต้นไม้งามก่อนนะว่ะ เห็ดมันยังน้อยอยู่ <laughs> เอาไอ้เห็ดเบิ่งต้นไม้งามงามป่ะจ้ะ คือต้นสนหรือต้นอีหยังเนาะเป็นตาไปปลูกไว้บ้านเนาะ งามงาม ต้นไม้จักชื่อต้นอีหยังกับฮู้กันหรือว่าค่ายต้นสนก็ ต้นสนไหมไม่ใช่ต้นสนนะ แต่งามงามพี่น้องเนาะ ขึ้นเต็มป่า อืม เจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้วลักษณะของเห็ดดู ดูมันจะ ดูยากจักหน่อย เห็นไหมถ้าเดินตะเลิดเนี่ยเดินแบบไม่ได้สังเกตเนี่ยไม่เห็นนะคะ <laughs> นี่แหละก็คือเห็ดสมองวัวเกิดจังสี่แหละ สีสันของเขาเนาะ กุรวาเซียนี่เนาะเออ นี่ ลักษณะของเห็ด เป็นจังสี่ละ อืม บางคนก็บอกว่าเห็ดมีพิษจะไปเก็บมาทำไม เนาะ <laughs> อ่านหนังสืออ่านตำราค่ะถ้าเราไม่เก็บกินไม่ยากหรอกเก็บขายโลดจ้ะมีคนซื้อเยอะ <laughs> คนเขากินคนเฒ่าคนแก่เขากินเยอะจ้ะเห็ดชนิดนี้เนาะ <laughs> ขายดีต่างหากราคาดีดี กิโลหนึ่งสิบยูโรผุนเด้ เออ หาขายโลดคันบ่กินน่ะจ้ะคันเลี้ยงมากเนาะ คันเลี้ยงมากคันเฮ็ดกินบ่เป็นน่ะหลายเรื่อง ขายเลย อืม ได้ซ้ำนี่ มันว่าท่านเกิดจ้ะ เออ อืมมันก็มีคนมาสำรวจป่าให้กันเลยนะ นักข่าวป้าดป้าพี่น้อง สามดอกเรียงกันเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ เขาท่าอยู่ ยามีมีดตัดแต่ไม่เอามีดตัดดอก เห็ดอันนี้มันอันนั้นง่าย หนึ่งดอกผ่านไป นะจ๊ะพี่ยาสิหักเอาขามันไว้ขึ้นเออ เออหนึ่งดอกผ่านไปสวยงาม นะคะนี่ ดอกที่สอง อันนี้ใส่ไปก่อน ดอกที่สองเอ้ยงามขนาดเลยกำลังจะเดินเตลิดเลยนี่ อืม งามว้ายพี่น้อง นั่น อันนี้ใครแน่อยู่ถ้าดอกเท่านี้จริงๆแล้วปีที่แล้วนี่มีแต่ดอกเท่านี้แหละค่ะเนาะมือนี่ ของปีที่แล้วใส่ไปก่อนสองดอกอันนี้ดอกที่สามนี่ ดอกที่สามนี่โอ้ งามไปดอกนี่งามเว้ย เห็นไหมมันเกิดกับดินทรายได้พี่น้องเอาขามันไว้ขึ้น เอาขามันไว้ขึ้น นี่ นี่บ่ได้ตัดให้ดูดอกเด้อจ้ะ มีดมีอยู่แต่บ่ได้ตัด หักเอาง่ายๆอันนี้เดี๋ยวไปล้างดินที่บ้านออกเนาะ แล้วก็ไปต้ม นั่นละอย่างที่บอกนั่นละต้มสามสี่น้ำนั่นละหลายๆรอบ เออ โอ้ มีนักสำรวจป่าเขามาดูป่า โอ้นี่กำลังออกอีกดอกหนึ่งนี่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  นี่ ยังไม่ทันใหญ่เลยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอ้กำลังเกิดอีกหลายเลยเนาะ นี่มันจะเกิดกระดินทรายอย่างนี้แหละก็หลากไม้ อืม กำลังเกิดหลายอยู่นู่นคนเขามาสำรวจป่าจะสองคนสงสัยจะเป็นนักข่าวสงสัยจะเป็นนักข่าวเลย เออเขามานั่นสำรวจป่าจ้ะ เขามาดูเห็ดเขามาถ่ายทอดนี่แหละไอเห็ดคือกันนี่แหละเขามาถ่ายทอดคือเรานี่แหละแต่เขาไม่ได้เก็บ เขามาถ่ายทอดเห็ดโกรวาเซียนี่คือกันกับ Pinja นั่นแหละ เออผู้คนบ่ได้อยู่ในนี่บ่ได้อ่านข่าวบ่ค่อยหูหนังสือก็บ่ฮู้เนาะว่าเห็ดอันนี้มันเป็นจังไดเนาะก็สิว่าแต่เฮาบอกว่ามีพิษก็สิว่าเฮามาเก็บเห็ดพิษกินเนาะจริงๆหาข้อมูลจักหน่อยจ้า เนาะสิได้บ่มีปัญหาได้มาต้องเถียงกันด่ากันจ้า เออเดี๋ยว Pinja ลองดูอีกจักหน่อยก่อนคือคือคือตรงนี้ยังไม่ได้เดินมาไงเดี๋ยวขอเดินดูแป๊บหนึ่งจากสถานอากาศ Pinja Pinja เหมือนเห็นอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เห็นพวกสำรวจป่ามายืนดูโอ้ยสงสัยเขาเห็นดอกนี่เด้นะนะ <laughs> เขาเห็นดอกนี่ได้นะเมื่อกี้เขามาถ่ายรูปแต่เขาบ่เก็บ <laughs> เขามาถ่ายรูปแต่เขาบ่เก็บจ้ะ อืม อยู่ใกล้ๆกันเลย เห็นไหม เขามาถ่ายป่าถ่ายรูป ถ่ายสารคดีเขานั่นล่ะ เอาหางมันทิ้ง เออ อืม ไป แถวๆนี้มีอยู่เดี๋ยวละจ้ะ อืมโอ้ยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วโอ้ยมิกกี้นี่ ซุ่มสารคดีเขามาถ่ายด้วยเนี่ย เห็นไหม เออเขามาถ่ายเมื่อกี้นี่ ให้ดูใกล้ๆ อืมงาม ดอกนี่งาม เห็ดโกรวาเซียนี่ ฝนตกใส่ด้วยนี่ รอยฝนตกใส่มันเลยเป็นสิเนาะ เห็นไหมงอกกับดินทราย เออ งอกกับดินทราย Pinja เอาขามันไว้ขึ้น โอ้ยมันแตกง่ายจะเห็ดอันนี้เนาะ แตกง่ายเห็นไหมลักษณะมันคือกันกับสมองวัวนี่ <laughs> กำลังหน่อยๆเต็มพี่น้อง กำลังเกิด นี่ถ้าแดดมานะโอ้ยแป๊บเดียว ถ้าแดดมานะ แป๊บเดียวนั่งก็ใหญ่เลยเด้นี่ เออใหญ่ไว้อยู่ ถ้ามีแดดถ้าบ่มีแดดก็บ่ใหญ่ดอก อืม กำลังเกิดเต็มเลยจ้ะ นี่ทุกคนถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ากำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ กำลังขึ้นเลยนี่หนึ่งดอกบ่งามปานใดเนาะ สงสัยแบบว่าไม้ตกใส่กันเลยแตกเนาะมันแตกง่ายจ้ะ หนึ่งดอกสองดอกโอ้ยพุ่นน่ะ สองดอกกำลังงามอืม สองดอกโอ้นี่นี่สามดอกสี่ดอกอันนี้ดอกติดกันจ้ะ เนาะสามดอกสี่ดอก พุ่นน่ะ ไหนอีกมีอีกไหม โอ้อันนี้อีกนี่อีกนี่อีกโอ้ยห้าดอก ห้าดอก หกดอกเจ็ดดอกข้างในนี่ติดกันในหกดอกเจ็ดดอก เอา แปดดอกน้อยๆกำลังขึ้นเก้าดอกอยู่นี่ เก้าดอกอยู่นี่อู้ยพุ่นน่ะ เก้าดอกอยู่พี่ อุ้ยกิ่งไม้ขอโทษขออภัยจ้ะ ถือกล่องกระไดเนาะกิ่งไม้ เก้าดอกนะค่ะ มีเก้ามีอีกสองมีอีกสิบบ่ ดอกที่สิบอยู่ไหนบอกมา อู้ยนี่หลายหลายดอกขนาดเลยจ้ะพี่น้องงอกติดติดกันเลยเนี่ยมันสิเกิดเนาะจ้ะเนาะ อืม เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ Pinja จะเอาดอกนี้เลยเด้อจ้ะ ลำเลยลำเลย เห็นไหมแค่เราเอานิ้วลงไปแล้วก็กระดกขึ้นมาเห็นไหมมันก็หลุดแล้ว เพราะลักษณะของขามันเป็นแบบนี้ค่ะ ขาของเห็ดนี่คืออ่อนมากเลย ว่าไม่แค่ขาอ่อนหรอกค่ะตัวเขาก็อ่อนเนาะ เออ อืมงามงามงาม ดอกเท่านี้ก็คือเอาได้จ้ะ ซุ้มอื่นก็คือหน่อยๆอยู่เนาะ อืม Pinja ก็ได้แต่ดอกหน่อยๆคือเก่าล่ะ มันเพิ่งเกิดเนาะจักสิว่าจั่งใด มันถึงจะเกิดเนาะเอออันนี้ก็สิเอาคือกันแล้วนี่ น้อยๆก็สิเอา อันนุ่มนี่แล้วมันยังสิแซ่บเนาะ เห็ดหนุ่มจ้ะเห็ดหนุ่ม อืม เห็นไหมมีสองขาพร้อมเนี่ยสิเกิดสิใหญ่โอ้ยตก ถือกล่องมือหนึ่งกับท้ายมือหนึ่งเนาะ เออมามาเอาดอกนี้กัน มาเอาดอกนี้กัน ดอกนี้ถ้าเราไม่เอาไปมันก็ไม่รู้จะใหญ่ไหมเพราะไม้มันทับเมื่อกี้เห็นไหม เธอเห็นรอยไม้มันทับบ่น่ะ เออ ถ้าเราไม่เอาไปนี่ไม่รู้มันจะโตหรือเปล่ามันก็สีแบนอยู่สิล่ะ กล่องก็บ่โฟกัสเนาะเออ เออ มันบ่ค่อยมีเนาะเออ เอาไปชิมมันแสบอีดีเด้อันนี้นะ เออแต่ว่าถ้ากินบ่เป็นก็อย่ามาแสบตาม Pinja เด้อ Pinja แสบคนเดียวก็ได้ดอก เดี๋ยวสิว่ามากินตามโอ้ยกินเห็ดตาม Pinja ว่ะ ท้องเสียเข้าโรงพยาบาล ว่าสั่น เออบ่ต้องมากินตามดอกจ้า เออเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังเฉยๆจ้าเดี๋ยวสิเป็นหาว่าผ้าชวนกินอีกละเด้อก็บอกอยู่ว่ามันเป็นเห็ดพิษเห็ดพิษ คันบ่ได้ศึกษานี่มือใหม่นี่อย่าไปเก็บมากินเด้อ อืมให้ปู่ย่าตายายคนเฒ่าคนแก่เขาพากินนู่น ค่อยกิน นั่นละ รู้เรื่องกัน ว่าจะกลับแล้วแหละ อากาศก็ไม่มีแดดแล้วก็หนาวๆเนาะ <laughs> Pinja ก็เลยมาเห็นอีกแล้วนี่ เห็นอีกแล้วข้างทางเลย ทางเดินเลยจ้ะ ดูเห็นไหม Pinja แค่เอามือดันนิดเดียวก็หลุดแล้วเห็นไหม เสาะเปราะเปราะมากเลย ใจเสาะมากเลย <laughs> มันกรอบค่ะมันกรอบมากเลย อืม นี่แหละเนาะ เออ นี่อันนี้พอเอาได้แล้วแหละ ขอท่าอยู่ซ้ำนี่ อืม เห็นไหมเอานิ้วดันนะเอานิ้วดันนี้เดี๋ยวให้มึงเด้อนั่น หลุดแล้วเออ ขาหลุดแล้วเห็นบ่น่ะ เออ เอานิ้วดันข้าวเดียวเนาะจ้ะ อืม อืม อันนี้น้อยก็มูห้อยสี่ดอกนะ เห็นไหม แป๊บเดียวสี่ดอกจุดเดียวกัน จุดเดียวกันแป๊บเดียวสี่ดอก เดี๋ยวเราก็จะไปพา ที่บ้าน <laughs> จุดเดียวกันได้สี่ดอก ปีที่แล้วนี่หลายจ้ะ <laughs> หลายกว่านี้อีกหลายคักหลายแม่นปีที่แล้ว ปีนี้ไม่ค่อยมีจ้ะ ออกช้าอีกต่างหาก ปีนี้เฮ็ดออกช้าอีกต่างหาก แดดก็ไม่ค่อยมีอากาศก็ยังหนาวอยู่หิมะมันก็ละลายช้าจ้ะ เออปีนี้ช้าจักหน่อยจ้ะ เป็นปีที่แล้วนี่เก็บม่วนแล้วไปเก็บกับหมู่สองคนหมู่ฝรั่ง แล้วปีนี้หมู่ฝรั่งเขาบ่ว่างเขาทำงานจ้ะ ได้มาคนเดียว อืมก็สิหมดแล้วว่าก็สิได้ซ้ำนี่ตัวมื้อนี้ เนาะ อืม ไป ว่าจะไปแล้วเห็นอีกแล้วว่าจะไปเห็นอีกแล้วมันเป็นอยังงั้นเนี่ยมันเป็นอยังงั้นเด้ ว่าสิไปมันเป็นอะไรจ้าเอ๋พุ่นน่ะอู้พี่น้อง ก็ว่าสิไปแล้วเด้เนี่ยเฮ้ยยังไม่เห็นอีกโอ้ตาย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  อดบ่ได้ทันแล้วเนาะอดไม่ได้ ว่าไปได้เก็บคือเก่าดอกมันใหญ่พอสมควรอยู่นี่จังสิ เออถ้าดอกมันเท่านี้หมดนี่มันโอ้โหมันยังสนุกเนาะพี่น้องเนาะ อืมถ้าดอกเท่านี้หมดนี่สนุกเลยเดี๋ยวขาไปขึ้นจ้ะ เนี่ยเสียวขาเข้าไปขึ้นเออ อืมถ้ามันมีจังจังสี่เนาะเนาะ อันนี้พอดีจ้ะ ถือว่าไม่น้อยมากดอกไม่ใหญ่ไม่น้อยพอดีกำลังแซ่บ เห็นไหมนี่ ซ้ำฝ่ามือนี่ พอดีเลย เออ อุ้ยพ่อวัดยกตูดขึ้นสิกลับกับว่าได้กลับจากที่ดอก เห็นเรื่อยอย่างสิละ มักเห็นตอนสิกลับเด้ตอนเขามาน่ะบ่เห็นหยังดอก อืม อืม ซ้ำนี่ก็ไปยำเนาะจ้ะนู่นกำลังเกิดอีกนู่นหน่อยๆแล้วจะให้ดู จะให้ดูเห็นไหมกำลังเกิด น้อยๆนึง เออนี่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 น้อยๆเห็นไหมกำลังเกิดเด้นี่ อืมเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเนาะค่อยเอาเนาะเอาเนาะโอ้ยเมื่อกี้นี่เดินตะเลือด นั่นดิ ยามเห็นมันจะเห็นตอนกลับบ้านอย่างงี้แหละ ยามเห็นมันจะไม่เห็นตอนกลับบ้านโอ้ย ดอกนี่ก็ ไข่แน่อยู่ ถือว่าน้อยมากดอกจ้า มันลบลบซ่อนๆเนาะลบซ่อนกันเห็นคือเก่า <laughs> เห็นคือเก่าจ้ะ เอ้ย ไม่พ้นดอกฉันตาดีว่าอะไรเสียงบ่า <laughs> เสียงว่าฉันตาดี เออ <laughs> เออตัวเล็กได้นิดนึงเนาะ มาได้ดอกใหญ่ตอนจิกลับเนาะโอ้ย อืม อืม ทุกคนจ้าคือสิได้ซ้ำนี่แหละเฮ็ด Pinja ว่า นี่ ได้ซ้ำนี่พ่อ จ้ะมื้อนี้ เนาะขอตัวก่อนดีกว่าเนาะจ้ะ ขอตัวกลับบ้านแล้วหนาวอืมเห็นไหมได้ใส่เสื้อกันหนาวเพิ่มอีกตัวหนึ่งจ้ะ อืม โอ้ จ้ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ้ะเด้อเนาะ มือหลังมาใหม่มือหลังมาใหม่อีกจักสองอาทิตย์พุ่นละจ้ะเฮ็ดอันนี้ถึงจะเกิดจริงๆแล้วปีที่แล้วนี่ได้หลายละจ้ะเฮ็ดอันนี้ เนาะ ดอกก็ใหญ่ แต่ว่าปีนี้มันบ่ใหญ่มันบ่เกิด แล้วแต่สภาพของอากาศด้วยเนาะอืม โอเคเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย